เพิ่นมาเมื่อเช้านี่เพิ่นเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าจั่งใดก็แม่ตอนนั้น
เพิ่นก็ว่าตัวเก่าว่าซั่นเพิ่นไปถามหมู่แล้วเด้
หืมเพิ่นก็ไปโพนเลย
แม่น
ไปโพนที่เพิ่นคุย
ไปถาม อันเด้เพิ่นก็เอาขนมไปวาง
อืมมาฮอดเพิ่น
เพิ่นก็ว่าตัวเก่า
ซื้อขนมไปให้หมู่
ตัวสี่ตัวห้าคือเก่าล่ะพ่อว่าซั่นบ่หนีไปไสดอก
อืม
มันว่าเราก็เลยสิซื้อไว้คือเก่า
บัดนี้เป็นจั่งใดเพิ่นคือได้ว่าสี่สามล่ะแม่
เอ้าคนมาหลายเนาะพ่อก็มาเอิ้นนั่นเด้
ค่ะ
พอมาหลายก็เลยเราก็เลยสิย่างไปอีแม่แม่บอกเขาเจ้าแน่น่ะสี่สามว่าซั่น
อืมเพิ่นฮ้องนำก้น
อืมเพิ่นฮ้องนำคนเราเอื้อยมันเลยฮ้องบอกอีแม่ได้ยินบ่ล่ะมันบอกสี่สามนี่นะว่าซั่น
ยาย อืมผู้ใหญ่เลยฮ้องนำบอกอีกรอบสอง
อืม อืมบอกเขาเจ้าแน่ซั่นแม่เลยว่าโอ๊ยคือเว้าบ่ม่วนแท้ก็เลยว่า เขาเจ้าเขาเจ้าว่านี่ว่าซั่น
เว้าคือผู้ใหญ่เว้ากันเนาะแม่เนาะ
อืม อืม อืม
แต่ว่ากับที่เพิ่นคุยกับอยู่โพนน่ะเพิ่นคุยนี่
โอ้ มันคุยเว้ามาๆผู้เดียวนี่โอ้ยก็จะเป็นหยังเนาะ
อ๋อบ่เป็นหยัง
เห็นคนลงแม่น้องลูกเลี้ยงแต่แม่มันจนฮอดลูกมันก็ยังว่า
ค่ะ แจ้งแต่แม่ติ
เออแม่มันน่ะเฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงเอา
แต่ว่าอั่นหลานคุณยายนี่คุณยายสังเกตเบิ่งหลานนี่เพิ่นสิมีเส้นแม่นบ่แม่
มีมีมี
เป็นเด็กน้อย
เพราะว่ามันเห็นผ่านหม้องหมู่เจ้าหม้องอันอันหม้องเขาเจ้าต่อทางหินมันก็เห็นเด้
อืม
โอ้พุทโธ อันมันเห็นตลอดเด้น่ะ
จ้า
มองใดก็แม่
หม้องทางหินน่ะน่ะหม้อง
ทางเดียว
ของทาง
ทาง
เขามานี่บ่แม่
เขามา
ที่เออหม้องอันเขาเจ้ากำลังเฮ็ดนั่นน่ะ
อ๋อ
อีนี่อีนี่ก็เห็นนี่
แต่ว่า
มีเด็กน้อยอยู่หั่น
เป็นเด็กน้อยแสดงว่าสิเห็น
อืม เห็นหมดจังว่า เป็นคือแม่มัน ไปนี่แม่มันต้องตะกี้แม่มันนอนอยู่หน้าต้องเอาผ้าคลุมหัวมันไว้ที่เขาเมื่อซื้ออันนั้นอันนี้ในบ้านน่ะ
ค่ะ
แต่มันว่าแม่จอดก่อนเพื่อนรอเพื่อนรอมันมันเห็นเบิด
เออบ่แม่นเพื่อนนี่นำไปบ่
บ่ตัวนี้ต่างหากเพื่อนผู้นี้ต่างหากผู้นี้ต่างหาก
อ๋อ อีหล่าเคยเห็นบ่ลูก เคยเห็นบ่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
อันนี้ก็มาเมื่อกี้เอ้าแม่ผู้ใดถึงย่างไปวือวือ
ฮะ เป็นผู้หญิงเด็กน้อยคืออีหล่านี่บ่ลูกน้องอีหยังนี่จ้า
อันนี้น้องหยังบอกบอกยายแม่น้องไอศกรีมบ่
อ๋อผู้ใหญ่น้องไอศกรีม
ผู้หนึ่งหันไอศครีม ผู้น้องมัน
อ๋อน้อง
ผู้นี้ไอติม
อันอันนี้อัน
ไอติม
ไอติมกับไอศครีม
โอ้
อันนี้ก็อันนี้ก็ตะกี้ก็เป็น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 ยาได้อยู่นี่
คนละชื่อ
เป็นยาสองคนนี่
อืม
มันสิมานำกัน ขนาดแม่มันกินยาตลอดยังไม่ลูกนะผู้ลูกสาวมีก่อนนี่
อืม
ผู้ขาวนี่ตะกี้นี่เป็นเป็นน้อง
จ้า
เลยมาเกิดก่อนอีดำนั่นเป็นเป็นเอื้อย อีนั่นเป็นคนผิวดำเด้อีนี่มาเกิดก่อนมันเว้ากันเองมัน
คุยกันเอง
หมู่เจ้า คุยกันเองน่ะ
คุยกันรู้
อืม
อีหลามาซ่าโตได้ได้เป็นเอื้อย
เรื่อง
หลานยายสองคนเว้ากันน่ะ
แม่นผู้น่ะ อีหนึ่งผู้น่ะอีดำดำผู้
อ๋อมีอีกผู้หนึ่ง
แม่นไอ้นั่นมาเกิดนำแม่มัน แม่มันนั่นห้วยลูกมันเป็นสาวเบิดล่ะ จนว่าแม่อีนี่
จ้ะ
จนว่าได้ลูกสามคน มันไม่ลูกกันน่ะ
จ้ะ
เจ้าคือเบิ่งโลดน่ะนา
อื ม
อีนี่มาเกิดนี่มันอีนี่มันสิ่งมาเกิดก่อนนี่อีน้องนี่
จ้ะ
อีเอื้อยมันอยู่บ่ได้แล้วมันก็มาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยคันเว้านี่ยาวปานหยังอืม
แต่ว่าเด็กน้อยนี่เป็นหยังมาเว้ากันได้ติ
อีนี่แม่กับพ่อมันเป็นผิวดำเด้สิบอกให้
คือมาขาวติ
คือขาวเอา
ว่าแม่นนิทาน
ซื้อฟอดฝ่ายฮู้จักฮอดซื้อตั้งแต่พุ่นพู้นเด้อีนี่ซื้อฝ่ายอีนั่นซื้อป่าเด้
เพิ่นเว้า
เขาเว้าเองกันเด้
ป๊าดแสดงว่า
ยามมันเครียดในกันนี่มื้อพี่น้องข้อยรับฟังข้อยก็ขนหัวลุกเป็นหยังคือมาก่อนกู กูเป็นเอื้อยมึงเด้บ่อีนี่มันก็ว่ามันเป็นเอื้อยอีนี่มันไปมาให้ทั้งสองญาติกันเป็นเอื้อย
ยายฟังหลานเว้ากัน
มึงมานำหลังเออ
แต่ว่าคันฟังเว้าแล้วกับพันแม่นย่า
โอ้เออย่าอยู่เออ
สมัยตะกี้ อืม
เพราะว่ามาจากมึงเด้อปีปีนั้นมันลมพายุแม่นบ่อีนี่อีนี่สิสินี่อืมสิซ้ำใดวะเว้าเป็นนั่นล่ะ ปีกว่านี่ล่ะ
จ้า
เฮาบัดอยู่พี่อันนั้นผัดให้น้องแม่นบ่ที่จริงมันเป็นพุทธของเฮาอยู่พุ่น
จ้า จ้า
เฮาเลี้ยงแม่เฮาเลยมาอยู่พี่เขาเลยเฮ็ดศาลอยู่พุ่นแม่นบ่มันไห้น่ะลมมันย้านเฮือนมันล่มอะ ไปไปมันว่ามีแต่ไปเย็นสิไปหยังไปเอ้ยไป มาเอาน้องแน่บ่ไปไป ไปแล้วเห็นตั้งแต่อันนั้นปิวแวะแวะอยู่ศาลยังหัวแห่แห่แห่ย่างกลับขึ้นมาเฉย
อืม
ไม่ให้ พี่น้องเอ้ยบ่เชื่อจะลบหลู่เด้อ เนี่ย แต่ว่ามันมีเส้นเบิดได้ลูกเฮาหลานเฮา
แสดงว่า
อืม
เพิ่นมี
ตั้งศาสตร์ตะกี้มันก็เป็นอันเป็นเอื้อยกับน้องไปจังซั่นน่ะ
อืมจ้า
เออ ผู้นี้เป็นน้อง ผู้นั้นเป็นเอื้อยอีดำนั่น
จ้า
เอออีไอศกรีมนั่นเป็นเอื้อยตะกี้นี่บัดมาเกิดชาตินี้อีอีน้องมาเป็นเอื้อยบัดนี้
จ้า ผู้นี้มาเกิดก่อน
ผู้นี้มาเกิดก่อน มาบ่ทันแล้วว่าอีนั่น
น้องมาก่อนเอื้อย
ก็มาเถียงกันอยู่นี่อยู่
อืออีนั่นมันว่าอือมาเถียงกันอยู่นี่ล่ะเฮาก็ฟังกูมาบ่ทันมึงมาเกิดก่อนกู
อืม
เว้าเถียงกันไปมาให้ผู้นี้เดียวนี่ให้เออผู้อยากเป็นเอื้อย
มีแต่ผู้อยากเป็นเอื้อย
แล้วมึงมาซ่าเพราะว่าผู้นี้ว่ากูมาก่อนว่าซั่น
แต่ว่าฮอด
สามมื้อเด้
จ้า
ลูกมันออกนี่สามมื้อแม่มันก็ออกเด้
ฮู้ฮอดชื่อเจ้าของตะกี้ติ
ฮู้จักฮอดชื่อ
ผู้หนึ่งเกิดนำแม่ ผู้หนึ่งเกิดนำลูก
เอ อ ผู้ผู้ดำนั่นผู้เอื้อยนั่นน่ะเกิดนำแม่ ผู้นี้เป็นเกิดนำลูก
จ้า
พ่อมันก็ดำเด้ นั่นน่ะคืออีนั่นล่ะพ่อมันดำดำแม่มันก็บ่ได้ขาวเด้
จ้า
ออกมาปานฝ่ายพี่น้อง
ขาวจั๊วะ
บ่เชื่ออย่าไปลบหลู่เด้อ
เอาอันนี้ก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องที่คุณยายได้เห็นได้ฟังเพราะว่าเลี้ยงหลาน
แม่น ว่า เกิดมาเห็นเบิดบาดนี่
อืม
เห็นแนวเฮาบ่เห็นน่ะนะ
แต่คุณยายนี่เหลียวบ่เห็นเลยแม่นบ่จ้ะ
แม่น
มีแต่หลานบอกหลานเว้า
แม่นบอกว่าย่างไปหั่นไปนี่เฮาก็เออน้อไปโลดแล้วเฮาก็ดีเนาะ
แต่ว่าเรื่องโชคลาภนี่เพิ่นบอกบอกผู้เอื้อยก็เคยบอก
เคยบอก
บัดนี้พอเอื้อยเริ่มใหญ่ผู้น้องมาแทนผู้น้องมาบอก
แม่น แม่น
ตอนนี้เป็นของผู้น้องที่บอก
ของผู้น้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 องดูก็เอื้อย
สามสี่งวดติด อืม
อืมผู้น้องบอกดูกว่าผู้นี้
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อได้กับอันเพิ่นก็สิว่าเพื่อน
อืมผู้นี้ผู้นี้บ่สื่อสารกับโพนได้ผู้น้องนี่ไปมันสิไปเคาะปักปักปัก อยู่ไหมอยู่ไหมมันสิว่าจั่งซี้โลดเดะว่านี่หมู่อยู่บ่ล่ะอีหล่ะมันออกมา เขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยว เที่ยวบิ๊กซี
อืม
มันก็เว้าไปเด้พี่น้อง
จ้า
อือ
จากฮอดบิ๊กซี่
มึงจักฮอดบิ๊กซีแต่เว้าไทยคันไปเคาะป๊อกๆน่ะแม่นเว้าไทย
มาขึ้นนี่บ่มาขึ้นนี่บ่
คือเพิ่นสิเว้าไทยกัน
แม่นเว้าไทย
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกมาแล้วมันบ่ค่ะคุณแม่
แม่น เออเพิ่นก็บอกตัวสี่ตัวห้าบ่หนีไปไสดอกตัวสี่ตัวห้าว่าซั่นบาดสุดท้ายเพิ่นว่าสี่สาม
ตัวซี่ตัวห้า ห้องน้ำกลนบ่แม่
น้องน้ำก้นบอกเขาเจ้าแน่น่ะน่ะสี่สาม
อืม
ว้าย
ก็คือ
อันนั้นก็อู้ยยอม
ตอนนี้ตัวเลขของน้อง
เออ
ไม่ให้ค่อยแก้มือเลยเด้อ
แม่ยกให้นะจ๊ะนี่เนาะ
ฮะ
บ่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 อันแค่นี้เรามาแลกจะโอนมาหมายเลขบัญชีเราจังส่งมา
อันนี้ตองวดเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวไปอัน
โอนอีหยังอีกเนาะ
ไปลง YouTube ก่อน
โอ้ยมาลง YouTube
อ้าว
เป็นตัวเลขนะคะของ
อืม
อันเออให้
น้อง
นี่ละ
แก้มือ
แตงโม
อันอันนั้นไว้แน่
น้ำเนี่ย ของข่อยบ่มีได้วังกินนี่มันแต่หาสี่หนึ่งสี่สามบ่มี
ให้พอแล้วยกก็ได้
เออ
เอาสิ
พ่อยกให้พ่อยก
น้ำกันเลยพ่อน้ำกันเลย
เออ
อายศกันนะอืม
เออเจ้าให้ยกได้ไหม
พ่อเตียงนะคะ
อีพ่อว่าได้ยินสี่
อาย้ำมาพ่อ
เออ
สาม
ย้ำมา
พ่อบ่ได้ยินสี่สาม
หลานหลานเว่าบ่ได้ยินเนาะบ้านนี้สี่สาม
เฮาก็ว่าสิเว้าอยู่หั่นล่ะเฮาย่างปานนั้นประตูนี่ไปตีหะนี่ปักปักเฮาเฮาแล้วบ่เว้า
หยับมาพอหยับมาหยับมานั่ง
โอ
เออให้พ่อลง้อย่ามาอย่างอื่น
อืม
อืม
จังสิหมดโตน
ตัวใดก็แม่
เดี๋ยวเขาสิด่าเจ้าข่อยเด้
เออ
อ่ามันบ่ได้บ่ตรงกันเนาะพ่อ
เออบ่ตรงกันนะ
อืม
นิ่งๆพ่อนิ่งๆนิ่งๆไว้หันเลย
เอาเอาเอา
กำลังสิเว้าเจ้าไปตีปากข่อยปั๊บๆนะข่อยก็เลยเศร้า
ครับครับ
สิไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนบ่พ่อ
อ๋อ สี่สาม
อืมเฮาแล้วเฮาแล้วว่าแต่สี่ห้าบัดสิมาบอกสี่สามหมอกกอกปาดโธ่พ่อ
น้องแตงโมห้องบอก
หยุดแป๊บนึงค่ะพ่อ
ใหญ่เตียงตัวแล้วสิว่าเด้
พ่อหยุดแป๊บนึงค่ะ
เออ
หยุดซะก่อน
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขนะคะ
อืม
ของพ่อเตียงนะคะ
เพิ่นห้องน้ำก้นบอกคุณแม่
เลขของน้องแตงโมนะคะที่บอก
เออนะเฮาย่างว่าสิไปเบิ่งหั่นนะ
อืม
อีแม่บอกเขาเจ้าแหน่สี่ห้าสี่สามสำหรับเพิ่นว่าสี่สาม
เออ
ค่ะ
อีนี่เลยห้องได้ยินบ่เลยแม่ว่าซั่น
เออ
ค่ะ
น้องบอกบ่ลูกบ่ลูก
มันบอกว่าอืม
อืม
น้องแตงโมเป็นคนร้องบอกเนาะ
บัดนี้ผู้ใหญ่อยู่น้ำน้องก็เลยห้องบอก
สี่สาม
สี่สาม
ย่าอีก
อืม
อาหารมาทางนี้น้ำแน่พ่อ
น้องว่าสี่สามบ่ลูก
จ้า
แม่นบ่ล่ะน้องบอกสี่สามบอกเมื่อกี้นี่โอเคสี่สาม
อืมชัดเจน
ถือว่าอีละ ถือว่าละ
อันนี้บ่บ่รู้ผู้นอนอยู่พุ่นผู้นอนอยู่พุ่น
มันใหญ่แล้วอันนี้มันใหญ่เกิน
ผู้นี้กาย
แต่ว่าเพิ่นก็มีเส้นคือกันเพิ่นก็เห็นหมู่เด็กน้อยคือกัน
เออจังหวะเออ
เพิ่นเป็นไอ้
เฮ้ยเว้าเถียงกันจนไหก็ยังว่า
จ้า
อยากเป็นเอื้อย
อืม
อีนี่ก็อีนี่ละไห้อีน้องนี่
ครบยัง
เอาหันมาพี่
ทางนี้พ่อทางนี้
จ้าพ่อ
ครบ
นิดนึง
อ่ามาพี่เอา
แล้วค่ะ
แป๊บหนึ่ง
มาทางนี้หน้อยหนึงสิให้เพิ่
ข้อยก็เฮ็ดเพื่อ
หน่อยหนึ่งหน่อย
นแคปหน้า
ปานนี้
หนึ่ง
จอ
ก็บ่แล้ว
แม่เดียวกัน
ท่านได้แคปอยู่ทางไหน
อันนี้แม่เดียวกัน
อ่ะพี่น้องเข้ามาเด้อแคปเอาเด้อจ้าพี่น้อง
สามคน
ขออนุญาตถามพอเตียงเนี่ยมักบ่ครับ
แคปตัวเลขเลยนะคะ
ลงซะก่อน
มัก
สี่
นะพ่อ
อยู่ครับมักอยู่ผมเลย
สาม
พ่อพังนี่แป๊บหนึ่งพ่อ
พอสี่สามเนี่ย
แป๊บหนึ่งพ่อ
สี่สาม
สี่สามเบิกหลายเลย
มันถึงมาออกงวดนี้บาดนี้
เออ แมน
โอ้ยบาด
ตัวใดก็พ่อ
สี่สามนี่ ที่แล้วเออ
มัก
มักงวดที่แล้วบาดนี้มันสิลุยมากงวดนี้ก็เป็นไปได้สี่สาม
แต่ว่าตัวสี่สามนี่มาจังไดก็พ่อ
อันร้านตะโกนบอกเมื่อกี้นี่ร้านห้องบอกเมื่อกี้นี่ ว่าสี่สามงวด
อืม
ตอนเช้าๆมันก็บอกสี่ห้า
ค่ะ
บาดนี้บาดสายๆมาเนี่ยมันก็เริ่มมามาห้องบอกอีกว่าสี่สาม
บอกเพิ่นแหน่เด้อติเพิ่นว่า
เออ บอกบอกให้เจ้าแน่
บอกเข้าเจ้าบอกเข้าเจ้า
โอ้บอกเข้าเจ้า
บอกให้เจ้าแน่
อืมเออคือฮู้จักว่าเข้าเจ้าเนาะ
สี่สาม
อืม
เออ
จ้ะ
มันเป็นภาษาผู้เฒ่าเดิแม่น
เออผู้สาวผู้สาวบอกให้เจ้าแน่
บอกเข้าเจ้าในเด้อนั่นน่ะว่าซั่นสี่สามว่าซั่น
คำว่าเขาเจ้า
เด็กน้อยอนุบาล
ก็ว่า
เอออนุบาลเด็กนอนอยู่
อนุบาลศูนย์เด็กเล็ก
สามปีศูนย์เล็ก
ศูนย์เด็กเล็ก
ศูนย์เล็ก
คือฮู้จักบอกเข้าเจ้าแหน่ติ
ๆอืม
ๆเออ
แม่ก็เลยว่าคือว่าบ่ม่วนแท้ว่าซั่นแม่ว่าคือว่าเข้าเจ้าก็ว่า
บอกหมู่ตาหมู่ยายแหน่เด้อ
เออ
วาจั่งซี้ก็ได้แต่เนาะแม่คันเด็กน้อยสมัยคุมื้อนี้เนาะ
เออ บอกเข้าเจ้าในเด้อนั่นน่ะว่าซั่น
บอกให้เจ้าแน่ก็ถือว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ตัว
อืม จ้า
อ๋อถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
แม่น เพิ่นบ่แม่นเด็กน้อย
โอ
แม่ว่าเลยว่าคือว่าบ่ม่วนแท้
้ ตัวใดก็จ้าเพิ่นฮ้องบอก
สี่สาม
สี่สาม
สี่สามกับเพิ่นบอกแต่ตอนเช้าที่เอาขนมไปตัวใดก็
สี่ห้า
สี่ห้า
ครับ
แต่ว่าสามตัวพ่อมักก็คือ
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้ากับสี่สาม
เพราะว่า เพราะว่าตอนเช้าบอกว่าอีกสี่วัน
ค่ะ
ก็เลยเอาสี่มือนี้เอามาใส่เป็นสี่เลขร้อยเลย
ค่ะ
พ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยินขอเสียงแหน่ค่ะว่าซั่น
ขอเสียงนะบอก
จ้า
รุ่มหน่อยค่ะ
สี่สี่ห้าแล้วก็สี่สาม
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่
หันมาทางพี่พ่อบ่ได้ยิน ตัวได้ก่อนครับพ่อ
สี่สี่ห้ากับสี่สาม
เอาแม่ไปเอาอีดีหน่อยก่อน
กลับบ่พ่องวดนี้
กราบครับกราบ
โอ้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.